สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังครับ เรื่องคือว่า มีวันหนึ่ง มีพ่อของเจ้าหญิงนะครับ
พระราชา
จะประกาศ ใช่ครับพระราชาจะประกาศหาคู่ให้ลูกสาวครับ
อืม
และต่อจากนั้นเขาก็เลยประกาศว่า ใครที่อยากเป็นคู่ของเจ้าสาวของข้าพรุ่งนี้มาที่พระราชวัง
อ่า
แล้วต่อจากนั้นนะครับเขาก็เปิดประตูออกไปโอ้โหเห็นมาเต็มนะครับแล้วต่อจากนั้น
เออ ตื่นตอนเช้าเนาะ
ครับแล้วพระราชาก็เลยสั่งให้ทหารขุดรอบ
อ่า
ปราสาทเลยครับแล้วก็
อ่าขุดเป็นบ่อน้ำเลย
ใส่น้ำลงไปจระเข้กับฉลามครับ
เออ
มันก็บอกแล้วพระราชาก็เลยบอกว่าใครข้ามมาถึงตรงนี้ได้จะได้ปกครองอาณาจักรแห่งนี้
อ่า
ไอ้ต่อจากนั้นมันก็มีคนนึง
แล้วก็จะได้ลูกสาวได้ลูกสาวข้าด้วย
ใช่ไอ้ต่อจากนั้น
ใครข้ามมาได้เนาะ
ครับ
อ่า
ไอ้ต่อจากนั้นมีคนนึงไม่ว่ายไม่กลัวเลยไม่ปุ๊บโดดลงไปปุ้มว่ายว่ายโอ้โหเขาพระราชาตบมือให้เลย
เออ ว่ายถึงไหม
ถึงครับ
ถึงฝั่งไหม
ถึงครับไอ้ต่อจากนั้นพระราชาก็เลยบอกว่า
โอ้โห
โอ้ เจ้าวันนี้ขนาดนี้แล้วถ้างั้นข้าจะให้สิ่งตอบแทนเข้าจื้อคือ
เออเจ้าอยากได้อะไร
<laughs> เจ้าอยากได้อะไร
เออ
ไม่จะไม่ถึง
อ๋อ
ถ้างั้นข้าจะให้ทหารแล้วให้เจ้าเป็นนายพลแต่ตอนนั้นไอ้นายก็บอกไม่เอา
อ่า เออ
ผมไม่เอาแต่ตอนนั้นก็เลยบอกถ้างั้นข้าจะให้ยึด
อ่าไม่เอา
ครองปราสาทแห่งนี้เลยแต่ตอนนั้นไอ้นายคนนั้นก็เลยบอกว่า
อ่าให้ยึดครองปกครองเลย
ไม่เอา
อ่า
แต่ตอนนั้น มันพระราชาก็เลยถามว่าแล้วเจ้าอยากได้อะไรมันก็เลยพูดใส่โทรโข่งเลยครับก็เลยบอกว่ากูอยากรู้ว่าใครถีบกูลงน้ำ
เออ <laughs> ใครทีมกูลงมา
ที่จริงมันไม่ได้ว่าเองนะครับที่คนอื่น
เออไม่ได้ตั้งใจกระโดด
ใช่ครับ
ใครถีบ เออฮาอยู่พวกมึงนี่ฮาพอฟังครั้งแรกยังฮาเลย
นะครับ
เออบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ